สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเฉลยข้อสอบจริงครูผู้ช่วย 2561 ด้วยกันวันละ 10 ข้อนะครับโดยผม MASTER JUNG เช่นเคยนะครับ วันนี้ EP 6 แล้วเริ่มกันที่ ข้อที่ 51 ครูมีความสามารถเสริมแรงที่ยั่งยืนตรงกับข้อใด ครูมีความสามารถเสริมแรงที่ยั่งยืนตรงกับข้อใด เฉลยนะครับปรัชญาการศึกษานะ ข้อที่ 52 ครูที่มีใบประกอบวิชาชีพไม่เคยขาด ครูที่มีใบประกอบวิชาชีพไม่เคยขาดนะก็คือ ไม่ปล่อยให้หมดอายุนะครับก็ ต่อตรงตามเวลาที่กำหนดนะเฉลย เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรนะสมาชิกที่ดีขององค์กร ข้อที่ 53 ข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับคุณภาพภายใน ข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับคุณภาพภายใน เฉลยสมสนะครับสมสก็เป็นประเมินคุณภาพภายนอกนะฮะ ข้อที่ 54 ถึงเป็นครูรู้วิชา ไม่รู้จักใช้ปาก โจทย์ก็อาจจะยาวกว่านี้แต่จำไม่ได้ก็คือประมาณนี้ถึงเป็นครูรู้วิชาแต่ไม่รู้จักใช้ปากนะครับเฉลยเกี่ยวข้องกับการพูดนะครับเรื่องการพูด ข้อที่ 55 วัตถุประสงค์ของครุสภานะครับคืออะไร วัตถุประสงค์ของครุสภาคืออะไร อันนี้ก็ พอทราบกันดีอยู่แล้วนะพอทราบกันดี เฉลยกำหนดแผนและนโยบายวิชาชีพ ข้อที่ 56 เรือ กับหางเสือนะอันนี้เป็นความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์ มันสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับก็จะให้โจทย์มาแบบนี้ประมาณนี้ เฉลยรถยนต์กับพวงมาลัยนะทำไมต้องรถยนต์กับพวงมาลัยก็คือเรือกับหางเสือก็ เรือมีหางเสือไว้ควบคุมทิศทางการเดินนะครับ ก็รถยนต์ก็เช่นกันมีพวงมาลัยอันนี้ก็ไม่ยาก ข้อที่ 57 การจัดการเรียนที่ให้เด็กเรียนร่วมห้องกับเด็กปกตินะการจัดการเรียนที่ให้เด็ก อันนี้น่าจะเป็นเด็กพิการนะเด็กพิการเรียนร่วมห้อง อันนี้โจทย์มาก็ จำไม่ค่อยได้ก็ประมาณนี้ การจัดการเรียนที่ให้เด็กพิการเรียนร่วมกับเด็กปกติ ตอบ เฉลยเรียนร่วมนะเรียนร่วม ครู ทำหน้าที่มอบหมายสำเร็จ ครูทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายสำเร็จนะโจทย์ประมาณนี้แต่อาจจะยาวกว่านี้แต่ผมจำได้แบบสั้นๆเลยเอามาแค่นี้นะครับถ้าเห็นโจทย์ประมาณนี้ก็ตอบไปเลยเฉลยความขยันหมั่นเพียรนะ ต่อไปข้อที่59ครูทำวิจัยในชั้นเรียน ตรงกับมาตรฐานใดครูทำวิจัยในชั้นเรียนตรงกับมาตรฐานใดเฉลยมาตรฐานความรู้นะครับมาตรฐานความรู้และข้อสุดท้าย ทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งเป็นทฤษฎีของใคร ทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งเป็นทฤษฎีของใครนะครับอันนี้ก็ ถ้าเรียนจิตวิทยามาก็น่าจะทราบกันดีจิตวิทยาสำหรับครูนะครับ ซิกมันฟรอยด์นะอันนี้เป็นของซิกมันฟรอยด์ที่เขา พูดเรื่องทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งเกี่ยวกับจิตใจมนุษย์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทวนกันตั้งแต่ข้อแรกกันเลย มาทวนนะครับ ครูมีความสามารถเสริมแรงที่ยั่งยืนตรงกับข้อใดเฉลยปรัชญาการศึกษานะครับ ครูที่มีใบประกอบวิชาชีพไม่เคยขาดเฉลยสมาชิกที่ดีขององค์กร ข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับคุณภาพภายในเฉลยสมศ ถึงเป็นครูรู้วิชาไม่รู้จักใช้ปากเฉลยการพูด วัตถุประสงค์ของครุสภา เฉลยกำหนดแผนและนโยบายวิชาชีพ เรือกับหางเสือเฉลยรถยนต์กับพวงมาลัย การจัดการเรียนที่ให้เด็กพิการเรียนร่วมห้องกับเด็กปกติเฉลยเรียนร่วม ครูทำงานที่มอบหมายสำเร็จเฉลยความขยันหมั่นเพียร ครูทำวิจัยในชั้นเรียนตรงกับมาตรฐานใดเฉลยมาตรฐานความรู้ และข้อสุดท้ายทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งเป็นทฤษฎีของ ใครนะครับ เฉลยซิกมันฟรอยด์นะครับ วันนี้ก็ครบถ้วนครับ10ข้อนะครับใน เฉลยข้อสอบครูผู้ช่วยด้วยกันวันละ10ข้อวันนี้ก็เป็น EP ที่6เดินทางมาถึง EP ที่6แล้ว นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ หลายๆคนนะครับที่เตรียมสอบปี63นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นครูผู้ช่วยสมความตั้งใจนะครับในปีนี้เลยนะครับขอให้ได้บรรจุเร็วๆนะครับขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ